มีอะไรบ้างครับ
มีละช่องมีสลิ่มทับทิมกรอบ
ผมตักนะ
ได้จ้ะ
สลิ่ม สลิ่มลอดช่องจ้า สวัสดีครับผมตามลูกรถตู้นะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สี่นะครับ อากาศร้อนมากครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกิน ขนมหวานป้าทุมนะครับสลิ่มลอดช่องจากน้ำนมแมวนะครับ อร่อยมาก เชิญตามผมมาได้เลยผมจะไปกับรถไฟนะครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ร้าน
อ่ะ
แม่ทุมใช่ไหม
อ่าใช่
มีอะไรบ้างครับ
มีละช่องมีสลิ่มทับทิมกรอบ
ผมตักนะ
ได้จ้ะ
มีลอดช่องครับ แล้วก็สลิ่ม อันนี้ทำเองหมดเลยไหมครับ
ทำเอง
เอารับอะไรดีครับ ครับผมสั่งได้ครับสั่งได้เลยครับ นี่ลูกค้าน้องเอียงครับ มาซื้อนะฮะสดๆนะฮะโอ้ยยังกินอะไรครับ
ลอดช่องครับ
เอาช่องให้พี่ตักให้ไหม ให้แม่ดีกว่า
ใส่แก้วหรือว่าใส่ถุง มาจาก
นี่ครับเรียวๆสดๆอันนี้คือน้ำนมไอ้น้ำกะทิ
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิสดๆครับ
อันนี้นมแมว
นี่น้ำนมแมว
ใส่ว่าลูกนมแมวให้หรอ
ได้ครับ
ฮะไม่ใส่ไม่
ใส่ใส่ช้อนไหมครับต้องใส่ช้อนปะ
ใส่หลอดลูก
ตอนเดียวครับเดี๋ยวเราป้อนน้องเอียงเลยนะครับถึงที่เลยครับ
ห้าบาทนะครับ ห้าบาทหรือสิบบาท
สิบบาทลูก
สิบบาทครับ
โอ้โหอะไรครับ
ห้าบาทไปครึ่งแก้ว ขอบคุณครับ สลิ่มจ้าสลิ่ม สลิ่มลอดช่องจ้า สลิ่มจ้าแก้วสิบบาทวันนี้มันเป็นตัวแทนของแม่ทุมนะขายสลิ่ม วันนี้แม่ค้าว่างนะครับเรามาคุยกับแม่ค้าหน่อย
อ่า
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ค่ะขายที่อย่างเงี้ยสลิ่มและช่องทับทิมกรอบเนี่ย
อ่า คือก็ราคานี้
ค่ะสิบบาทสิบบาท
ตั้งแต่แรก สิบบาท
เมื่อก่อนสามบาท
เมื่อก่อนสามบาทเมื่อก่อนถ้วยละสามบาท
สามบาทขึ้นมาเจ็ดบาท
ขึ้นมาเจ็ดบาท
อ่าแล้วก็ขึ้นมาสิบบาท
ขึ้นมาสิบบาท
ใช่
ไอ้พวกนี้ทำใหม่สดทุกวันนะครับ
ทำทุกวัน
คุณแม่ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองค่ะ
เส้นด้วย
เล่นด้วยนวดเอง
เส้นทำเอง
แล้วช่องก็นวดเองใช่ทับทิมก็ทำเองทำหมดแหละ
มี มีวันไหนเหลือมั้งไหมครับ
ไม่เหลือหมดทุกวัน
หมดทุกวันมาแวะมาชิมนะคะสวยตลอดฝากด้วยนะครับชุมแสงอีกหนึ่งร้านในตำนานนะครับสลิ่มแม่ทุมเนาะ
ใช่
ขายมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับทุกวันนี้ยังสวยอยู่เลยนะฮะ นี่ครับได้เลยครับ สลิ่มกับลอดช่องน้ำพิมพ์กรอบ กินสลิ่มยังไงให้อร่อย กินต้องมีเสียงด้วยใช่ไหมสำหรับ อี พี ที่สี่นะครับร้านขนมหวานแม่ทุมนะครับเรา ต้องขอจบ คลิปนี้ไปกับร้านแม่ทุมนะครับแม่ทุมฝากร้านหน่อยนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ห้าโมงเช้าลูก
ห้าโมงเช้าถึงบ่ายสามอยู่ทุกวันจันทร์นะครับฝากด้วยนะครับคนชุมแสงข้างร้านเอทีนะครับแม่ทุม สลิ่มลอดช่องน้ำแข็งใส อร่อยมากไหมชูนิ้วหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ